โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Free Fire นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่น Free Fire แบบเบียวเข้าเส้นกัน โดยการที่ผมจะเป็นนารูโตะนะครับ ซึ่งเป็นอนิเมะที่ผมชอบมาก คลิปล่าสุดที่ผมลงเล่น Free Fire ไปเนี่ยก็จะเป็นคลิปเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ ก่อนจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ใครกด สอง ทีตีมือหัก ถ้ากดแล้วนะครับก็ไปดูกันเลย let's go
คาถานารุโตะอาบุจาบะอาบุจาบะคาถานารุ
นี่ หมู่บ้านโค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 โนฮะ อ่า หมู่บ้านโคโนฮะ นี่ครับ จิ้งจอกคุรามะ โคตรเท่ ตัวโคตรใหญ่อะผมไปไม่น่าถึงหมู่บ้านโคโนฮะนะครับ ผมก็จะลงที่หอนาฬิกาแทนแล้วกัน ลงบ้านกลางเลย ติด ปื๊บ อุ้ย เข้ามาในบ้านปื๊ดๆเลย แล้วใครเขาขับรถนะครับ สงสัยขับไปโคโนฮะนะ
โอเค
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แตก แตก อุ้ย เอ เค แรงจัด
Wow.
ใครที่ดูอยู่นะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะ ไม่ใช่คนเหรอ เหมือนคนเลยอะทำไมมันเงียบจังครับเนี่ย ไปไหนกันหมดว่า เห็นผมอย่างนี้นี่บอกเลยอัดอัดหลายเทคนั่นแหละ กว่าจะได้แต่ละคิวโดนฆ่าอีกหดหูจัด เดี๋ยวผมจะรอดักไอ้พวกที่มันมาจากโคโนฮะนะ ขออนุญาตนะครับ
โอเค
แปลงร่างเลย ร่างธรรมดา มันยังโหดไม่พอ อุ้ยรถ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 โอ้โหซิ่งมาเลย ไปครับสะกดรอยตาม เอ้าหารถไม่เจอนะครับ เหมือนเขาจะซิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เกมนี้ไม่ค่อยเดือดนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะได้เบียร์แบบเข้าเส้นไหม เออ เราอยู่นอกวงนี่หว่า เราต้องเข้าวงนะครับ ถึงเราจะเจอตึงๆ โอ้นั่นนั่นไง ข้างหน้าเรากำลังเดือดเดือดเลย เดี๋ยวเจอนารูโตะนะครับ อุ๊ย คนเยอะมากอย่างนี้ ร่างธรรมดาสู้ไม่ไหว ต้องร่าง ร่าง ร่างยิ่งขั้นไปอีก ร่าง ร่างทอง กระแสลมคาถามหาวายุ ตายหนึ่ง ตาย ตายสอง ตาย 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 มา พี่มาน้อง โอ้ย มาเยอะ มาเยอะ มาเยอะ
Surprise, motherfucker.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ฟังก่อนพี่ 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 มองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้ว้าลงมาเจอปืนที่เราโดนฆ่าเมื่อกี้ แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง มีอีกตัว มีอีกตัว ฮะ ยิงหัวไม่ตาย เอาใหม่ เอาใหม่ เราไม่ยอม รอบนี้เราต้องมาแก้มือ อุ้ยอุ้ยขนลุกขนลุกครับกูเอ้ย
What the fuck?
คิดว่าจะตายแล้วนะครับเมื่อกี้แต่นารูโตะไม่ตายง่ายๆครับเพื่อที่ผมจะได้เป็นโฮคางิอันดับหนึ่งของหมู่บ้าน <laughs> อันนี้อันอันนี้เข้าเส้นยัง มันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ย ตายอุ้ยรอบนี้รอบนี้เดือดครับรอบนี้เดือดรอบนี้ผมมาแรง กวินภพมาแรงกวินจะเกิด ขออนุญาตวางกับระเบิดไว้ก่อนนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเราไปกินราเมงกันดีกว่าทุกคน
Okay.
งมงมร้านโปรดร้านโปรดนารูโตะเลยนะครับ มาบูตพลังมาแล้ว เติมมาแล้วครับเมื่อกี้ของขาด โว้ย ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไม่อยู่แล้วพี่ไปแล้วพี่ไม่อยู่แล้วพี่ ไปแล้วพี่ อุ้ยมันยิงกันตูมตามเลยทุกคน
What the fuck?
เกือบตาย กระสุนผมจะหมดนะครับ ผมเล่นไม่ไหวนะแบบเนี้ย ขออนุญาตหนีก่อน เฮ้ยอะไรวะน่ะไปแล้วพี่ไม่อยู่แล้วครับน้อง โอ้ เดือดแท้วะ วาย พี่ฟังก่อนพี่ พี่ฟังหนูก่อน พี่ฟังหนูก่อนพี่ พี่ฟังหนูก่อน พี่ โอ้ยเสียวเสียวเสียว กระสุนปืนผมหมดละ ผมต้องหนีนะครับ แล้วมีคนห้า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 ว ตายซะ ขอคุณนายไปกินก่อน ไม่ไหวแล้ว ไปดีกว่า รอบนี้ไปของจริงละ อุ้ยคุณนายโดนสองดอก ผมค่อนข้างเซียนนะครับ ตายซะลูก เอาเอาคุณนายลมไปก่อน โดนดับเบิล
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเกือบตาย คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะ เมื่อกี้ผมรอดได้ไงวะน่ะ อ้าวไอวอล ไป เข้าวงกันดีกว่าหมู่บ้านนี้ค่อนข้างอันตรายอุ้ยอุ้ย
What the fuck?
ไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ย ไม่อยู่แล้วโว้ย
Huh?
เฮ้ย เมื่อกี้เป็นสถานการณ์ที่ ลุ้นเขี้ยวแตก ลุ้นเยี่ยวเหนียว เยี่ยวแตก ตลกละ เฮ้ย กระสุนซองไม่มีเลยเหรอครับน้อง ไม่ไงมาแล้ววิ่งละ อุ้ย ยิงขู่ใช่ครับพี่ มีคนโหนมา มีคนโหนมา ตาย ตาย ตายไปซะ
Easy!
ว้าว เอ็ม โฟร์ นะครับ skin นารูโตะ skin นารูโตะของผม ไปกันดีกว่า รอบนี้เรา เข้าวงของจริงละ เมื่อกี้เราวัดแบบดูเชิงเฉยๆครับ ตอนนี้แบบของโคตรฟูอะยกเว้นเกาะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เท่านั้น
Okay.
ว้าว เกาะสามสวย ว้ายว้าย ว้าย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  เออ เออ เมื่อกี้ผม ผมลนผมตั้งไอวอลผิด เออ ยี่ What the fuck? โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเนี่ยมาเล่น Free Fire เข้าเส้นแบบนี้อีกนะครับ ก็ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคลิกเท่านั้นง่ายๆเลย ขอ กดตอนนี้เลยครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยตอนนี้เลย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ enjoy ครับผม